สวัสดีครับ วันนี้อีตันมาทำอะไรครับ
ถั่วเขียวเต้นระบำ
โอ้การทดลองถั่วเขียวเต้นระบำอุปกรณ์มีอะไรบ้างหนึ่ง เมล็ดเลยครับ
เมล็ดเขียว
เมล็ดถั่วเขียวสองแก้ว
สองอันเลย
แก้วอะไร
แก้วน้ำสองอันเลย
แก้วน้ำสองใบสาม
สามน้ำโซดา
สี่
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ห้าเรือ
<laughs> ค่ะเรือแล้วลูกโอเคเราจะเริ่มที่เอาน้ำเปล่ามาเทใส่แก้วใบที่หนึ่ง
เยอะๆเลยนะ
ใส่ครึ่งแก้วก็พอครับ เทน้ำเปล่าใส่ครึ่งแก้วอ้าว เดี๋ยวเลยอีกนิดนึง เทเลยครับเทมาอีกครับ
พอแล้ว
อีกนิดนึงลูก โอเค โอ้โห
ต่อไปน้ำโซดา
ต่อไปน้ำโซดา เปิดได้ไหมครับ
เปิดไม่ได้
ต่อไปน้ำโซดาครับใส่แก้วนี้แก้วใบที่สอง เลย อีกนิดนึงให้เท่ากันเลยครับให้เท่ากันเลย ให้ ชุบ โอเคครับเอาถั่วใส่แก้วใบที่หนึ่งเลยครับ อีด้านถั่วเป็นไงบ้าง ถั่วเต้นไหม
ไปกิน
ดูใบที่สองสิ
มันเต้น้
โอ
มันเต้น
โอ้โห ถั่วใบที่สองถั่วเขียวเต้นระบำ อันนี้เต้นไหมลูก
ไม่เต้น
ลองดูสิลองดูสิลองก้มดูก้มดู โอ้โห
อันนี้มันลอยไหม
ไม่ลอย
ลอย ลอย
หลอกไม่ได้เลยใช่ไหมหลอกไม่ได้เลยเนาะ
อันนี้จม
เอาลองแก้ใบที่สองอีกทีหนึ่ง
อันนู้นลอย
ครับ
นู้นมันลอย
ใบที่สองอีกทีหนึ่งครับใบที่สองอีกทีนึงนะในน้ำโซ น้ำไปลูก
มันเต้นได้นะ
ใช่
มันเต้นปุ๊บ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 อย่างนี้
ถั่วเขียวเต้นระบำในน้ำโซ
ได้
ดาใช่
<laughs>
ผลสรุปผลการทดลอง เพราะว่าในน้ำโซดามีก๊าซอะไรลูก
มันเต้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 น
ในน้ำโซดามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ
มันเต้นได้
มีฟองช่วยพยุงให้ถั่วเขียวลอยขึ้นมา สิคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก อย่าลืม
กดติดตาม
กด
ติด แชร์
เป็นกำลังใจให้
นะคะ
บ๊ายบาย เด็ดเด็ดเด็ด